สำหรับชาวราศีธนู สัปดาห์นี้คือช่วงเวลาที่คุณเริ่มมองชีวิตด้วยมุมมองใหม่ที่สุขุมมากขึ้น หลังจากที่คุณเคยใช้พลังไปกับการแสวงหา การเดินหน้า และการเปิดประสบการณ์อย่างไม่หยุดยั้ง ภาพรวมของสัปดาห์นี้ คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าการเติบโตไม่ได้หมายถึงการไปไกลเสมอไป แต่คือการเข้าใจตัวเองลึกขึ้น การชะลอจังหวะเพื่อทบทวนความหมายของสิ่งที่คุณกำลังทำ จะช่วยให้คุณเห็นทิศทางที่ชัดเจนขึ้น ด้านการงานเป็นช่วงที่เหมาะกับการวางแผนระยะยาว งานหรือโอกาสใหม่อาจเข้ามา แต่คุณจะเลือกด้วยวิจารณญาณมากขึ้น ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นเพียงอย่างเดียว การเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าภายใน จะให้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนกว่า ด้านการเงิน สัปดาห์นี้เหมาะกับการวางแผนและจัดลำดับความสำคัญ การใช้จ่ายอย่างมีเป้าหมาย จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจ และไม่กังวลกับอนาคตมากเกินไป ด้านความสัมพันธ์ คุณอาจต้องการการสื่อสารที่จริงใจและเปิดกว้าง การแลกเปลี่ยนมุมมองอย่างลึกซึ้ง จะช่วยให้ความสัมพันธ์เติบโตไปพร้อมกัน คำแนะนำของสัปดาห์นี้คือ อิสรภาพที่แท้จริง เริ่มจากการรู้ว่าคุณเลือกอะไรด้วยหัวใจ ไม่ใช่ด้วยความเร่งรีบ ตั้งใจภายในว่า ฉันเดินไปข้างหน้าด้วยความเข้าใจและความเชื่อมั่นในตัวเอง สัปดาห์นี้จะช่วยให้คุณเริ่มต้นปีใหม่ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดและมั่นคงมากขึ้น